เวลา 14 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 เป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 2,275 คน จากนั้นพระราชทานพระโอวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วคงจะได้ออกไปประกอบอาชีพการงานหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเพื่อสร้างความสำเร็จที่สูงขึ้นไป การจะบรรลุถึงความสำเร็จดังกล่าวนั้นต้องอาศัยปัจจัยสำคัญหลายประการ ประการแรกความรับผิดชอบต่อหน้าที่คือไม่ว่าจะศึกษาเล่าเรียนหรือทำงานใดก็ต้องลงมือปฏิบัติอย่างเอาใจใส่โดยใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ศึกษาทำความเข้าใจสิ่งที่ต้องทำให้ทราบชัดแล้วกำหนดแนวทางวิธีการและขั้นตอนการปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมจนงานในหน้าที่สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ ประการที่ 2 การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับบุคคลอื่นคือต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมด้วยการเปิดใจให้กว้างรับฟังแนวคิดและข้อเสนอแนะต่างๆโดยปราศจากอคติ ประการที่ 3 การพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงของโลกคือต้องปรับตัวให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงด้วยการทำตัวให้พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังคงแพร่ระบาดอยู่ทำให้จำเป็นที่จะต้องนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในการศึกษาเล่าเรียนและการทำงาน จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามเสริมสร้างปัจจัยแห่งความสำเร็จทั้ง 3 ประการให้เจริญงอกงามขึ้น แต่ละคนจะได้สามารถสร้างความสำเร็จที่สูงขึ้นไป คือความเจริญมั่นคงในชีวิตและกิจการงานได้สมดังที่มุ่งหวัง